สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถามนะครับน้องเอกนะครับนะโมพุทธายะ นะครับว่านะครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมพระเครื่องหลวงปู่ทิมเนี่ยจะมีกลุ่มอยู่สองกลุ่มนะครับ ที่เป็นพระบางรุ่นเนี่ยบางคนบางกลุ่มบอกเล่นแล้วทันบางกลุ่มบอกว่าเล่นแล้วไม่ทัน นะครับก็เราจะลองดูว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างรุ่นแรกเลยผมสงสัยว่าขุนแผนปี15เนี่ยมีสร้างจริงหรือเปล่า
ต้องบอกพี่ก่อนว่าเอาจริงๆแล้วขุนแผน15เนี่ยมันเป็นการถกเถียงของวงการกันมานานมากแต่ถ้าที่คนที่แบบว่าเข้าถูกทางแล้วก็รู้ข้อมูลในการสร้างจริงก็จะไม่หลงทางครับ
อืม อืม
คือต้องบอกก่อนพระ15เนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้ยุ่งไม่ได้เล่นเลยแต่เข้ามาวงการแรกๆเนี่ยพี่ๆทุกคนก็จะย้ำผมเสมอว่า15เราไม่เล่นนะเพราะว่าเราวิเคราะห์ได้อย่างแรกเลยส่วนมากพระ15นะมันจะชอบมีอะไรไปฝังข้างหลังเนาะพิมพ์ใหญ่อะ
อืม อ๋อมีตะกรุดมีอะไรบ้างที่เห็นกันนะ
มีพระกิ่งชินบัญชรหนุมานแล้วถามว่าหนุมานอะออกปีไหนออกปี25 17 18พระกิ่งออก17แต่เขาบอกว่าขุนแผนเขาออก15พี่คิดว่าไอ้ขุนแผน15เนี่ยมันจะข้ามเวลาไปเอาพระ17
นั่นแหละ อืม อืม อืม
18มาฝังข้างหลังได้ไหม
อืม อ่า
ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับผมก็เลยคิดว่าส่วนตัวนะก็รู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่ได้เล่นผมก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ส่วนมากจะยึดถือตามหลักสากลที่เล่น
อืม
เป็นพิมพ์แบบนิยมของหลวงปู่ไปเลยก็คือพิมพ์พวกขุนแผนอ่ะถ้าเป็นจ่าหลวงปู่อ่ะเสวลีพายเดี่ยวพายคู่
อืม
หัวเล็กหัวโต
อืม
พวกอย่างเงี้ยแล้วก็ขุนแผนอย่างเงี้ยมันจะทันยุคกว่าไอ้อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
อยู่ในยุคต้นมากกว่าแต่ในความเป็นจริงคือมันไม่สากลแต่ไหนแต่ไรพวก 15นะพี่ลองคิดดูว่าถ้าพระมันสากลอ่ะมันก็จะสามารถ
อืม
ขายได้ทุกที่อ่ะ
อืม
แต่เนี่ยมันคือมันขายแล้วมันไม่มีคนรับซื้ออ่ะเหมือนเรามีทองอ่ะครับอยากจะบอกให้ทุกคนคิดตามนะว่า
อืม
พระแท้มันเหมือนเราเดินไปที่ไหนใครๆก็ซื้อครับ
อืม แล้วก็
แล้ว
เดี๋ยวมานี่คำถามต่อไปนะครับ ก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญของพันนวิก
ครับ ครับผม
ที่บอกว่าทหารสร้างเนี่ยปี14เนี่ย
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยมันสร้างจริงไหม
ผมจะตอบให้ตรงนี้เลยว่า ในเรื่องการสร้างเนี่ย ผมคิดว่ามันสร้างจริงครับแต่ว่ามันไม่ได้ทันหลวงปู่แล้ว
อืม อืม
มันไม่ได้ทันเสกครับแล้ว
อืม
มันต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าพระเนี่ยในโปสเตอร์เขาบอกว่าสร้างปี14แต่รับจองปี
อืม
60ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่าพระสมัยที่ออกวัดหลวงปู่นะ
อืม
เขาทำออกมาเนี่ยเขาจะต้องเอาเงินเข้าวัดนะ
อ๋อ
แต่พันนาวิกเนี่ยถามว่าคือเราเห็นทั้งรูปแบบทั้ง ทรงทั้งแบบพระและตัวตัดของเขาเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่ยุคหลวงปู่
อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะคล้ายคลึงกับขุนแผน15เหมือนกันแต่มันเป็นในลักษณะของพระเหรียญ แต่บางคนที่เขาตามไม่ทันเงี้ยก็หลงเข้าไปเล่นแล้วก็มี
อ๋อ
ผมก็ยังจะย้ำคำเดิมอยู่ว่าถ้าเป็นพระแท้สากลก็ยังขายได้ทุกที่บนโลกใบนี้เหมือนเดิมครับก็คิดว่าไม่ทันหลวงปู่แล้วก็เป็นพระที่เหมือนอุปโลกขึ้นมาเอง
อืม อืม อืม
เพราะอย่างแรกเราคิดได้เลยว่าอย่างที่เขาบอกอ่ะ พระมันสร้าง14เนี่ยแต่ใบจองมันออก60เนี่ยผมถามว่ามันมีพระหลวงปู่ยุคไหนที่เขาทำกันแบบนี้ไม่มีนะครับ
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นปี03 08 16 17 18แม้กระทั่งรุ่นปี33ที่ ย้อนยุคอ่ะที่เป็นโสรสหรือมงคลศิลาฤกษ์ 37เนี่ยเขาก็ต้องผ่านพิธีปลุกเสกจากศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่อาทิเช่นหลวงพ่อสาคร
อืมอืม
หรือพระเกจิที่ยังอยู่ในยุคนั้น
ที่เป็นลูกศิษย์เขา
ทางระยองใช่ครับทั้งหมดทั้งมวลเกจิดังๆทางระยองในยุคนั้นอ่ะถ้าเป็นพระหลวงปู่ที่ทำยุคหลังจากที่หลวงปู่มรณะไปแล้วอ่ะเขาจะต้องใช้เกจิ
อืมอืม
ยอดชั้นนำในยุคนั้นที่เขายังมีชีวิตอยู่มาเสกครับก็เลยคิดว่าไอ้รุ่นเนี้ย
อืม
ไม่สากลแล้วก็ไม่แท้ผมก็เลยไม่ได้เล่นโดยส่วนตัว
อืม
ก็จะไม่เห็นผมลงในหน้าช่อง YouTube ของตัวเองว่าเอ้ยผมรับซื้อไม่ผมจะลงแต่รุ่นหลักๆที่เป็นพระยอดนิยม
อืม
ยังย้ำเสมอว่าพระแท้ครับขายได้ทุกที่แล้วก็
อืม
คือเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทุกเมื่อ
อืม
นะครับ
ต้องเล่นตามหลักสากลนิยม
ถูกต้องครับ
ที่วงการยอมรับ
ถูกต้องโอเค
คำถามต่อไปนะครับ
ครับผม
ปิดตาฝังพลอยพิมพ์เล็กไม่มีพลอยใช่ไหม
ครับผม ถูกต้องครับเพราะว่า ฝั่งพลอยอ่ะมันจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะ
อืม
แล้วมันจะมีพิมพ์ที่เป็นน้ำเต้าเจ้าคุณนอย
อืม
หลังยันน้ำเต้าอะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กอ่ะถ้าเราเล่นให้จบให้เคลียร์นะครับก็จะต้องไปเล่นแบบไม่ฝังพลอยเลย
อืมอืม
อันนั้นจะแท้ทันนะครับ
อืม
อันนี้ผมจะแนะนำนิดนึงว่า พระมันจะ มีความแบบว่าออกขาวนวลน้ำตาลหน่อย
อืม
แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อบ่อยเพราะว่าส่วนมากก็จะหายากแล้วก็จะหายากด้วย ส่วนมากจะเล่นแต่พิมพ์ใหญ่ไปเลย
อืมอืม
มันก็เลยเป็นที่มาว่า ทำไม ปิดตาฝังพลอยพิมพ์เล็กเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นและไม่ค่อยรู้ราคาหนึ่งเลยตัวจริงก็หายากเหมือนกัน แล้วก็หาคนเช่าไม่ยากเท่าไหร่หรอกมันไม่ค่อยรู้ราคากลางกัน
อืม
ส่วนมากก็เจอก็แบบเนื้อดำไปเลย
อืม
นี่ก็จะแพงไปเลยครับ
เป็นคำถามในคอมเมนต์นะครับที่ชาวบ้านเนี่ย
ครับผม
คอมเมนต์มาถามกัน นะครับ
ครับพี่
คำถามที่หนึ่ง จริงหรือไม่ที่พระเซียนแท้พระชาวบ้านเก๊
ครับ ต้องบอกว่า มันเป็น50-50แล้วกัน
อืม
ถ้าจริงทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเป็นการเข้าข้างเซียนเกินไป
อ่าใช่
พระที่อยู่กับชาวบ้านแล้วแท้ก็มีพระที่อยู่กับชาวบ้านแล้วไม่แท้ก็มีต้องถามว่า
อืม
พี่ๆ FC หรือชาวบ้านที่เขามีพระเนี่ยเขาเข้าใจในลักษณะไหนมากกว่าเพราะว่า เอางี้ดีกว่า เราเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะเหมือนคนมีทองแท้กับคนมีทองชุบอย่างเงี้ย
อ่า
ถามว่าเราเข้าร้านทองเงี้ยร้านทองมีไหมถ้าเราเป็นทองแท้เขาจะ รับซื้อหรือไม่รับซื้อ
อ่า
เขาก็ต้องรับซื้ออย่างเดียวถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วถ้าเป็นทองชุบเงี้ยถ้าเป็นพี่โอ๊ตอะพี่โอ๊ตรับซื้อไหม
อืม
ซื้อไหม
ก็ไม่รับนะ
เหมือนกัน
อืม
คำตอบเดียวกันก็คือผมจะแปลความหมายง่ายว่าพระแท้เนี่ยมันอยู่กับ ทุกคนได้ครับแล้วก็พระเก๊ก็อยู่กับทุกคนได้ที่เป็นชาวบ้าน
อืม
ไม่ว่าเราอยู่ในลักษณะหรือ จังหวัดไหนอะถ้าเกิดเรามีพระแท้ คุณแค่ลงหรือเช็คในกลุ่มที่เขาเล่นไงเชื่อไหมว่าเซียนบรรดาเซียนทุกคนเนี่ยที่เขาเห็นแล้วมันแท้ดูง่ายอย่างเงี้ยเขาจะรีบทักไปหาคุณเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
คุณสามารถจะปล่อยเขาได้เดี๋ยวนั้นเลยผมก็เลยจะยืนยันคำตอบว่า พระแท้ก็ไม่ได้อยู่กับเซียนเสมอไป
อ่า
และพระเก๊ก็ไม่อยู่กับชาวบ้านเสมอไป
ถูกต้อง
บางทีเซียนอย่างเรายังมีโดนเก๊มาเลยถูกไหม
ถูกต้อง
พี่ยังเคยโดนเก๊ไหม
โดนประจำ
ผมก็ยังโดนประจำนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอยากจะให้
อืม
คิดเป็นมุมมอง 50-50 แล้วกัน
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์มีพระแท้แล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์มีพระเก๊เหมือนกันทั้งเซียนทั้งชาวบ้าน
เม้นต่อไปนะครับ จริงหรือไม่ที่พระปั๊มถ้าปั๊มเยอะๆแล้วจะสึกปั๊มออกมาไม่สวย
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าพระปั๊มอะพี่อันเงี้ยเหมือนเราเข้าใจเหมือนพี่โอ๊ตเล่นพ่อเกษมพ่อแดงเงี้ย ถ้าพระปั๊มเงี้ย ปั๊มมาร้อยหมื่นองค์อะโดยทั่วไปนะจะไม่สึกครับนอกจากเรามาแขวน
อืม
ถูกไหมแขวนโดยไม่เลี่ยมแล้วมันจะสึก
อืม
ทุกคนอะเข้าใจผิดว่าการที่แบบว่าพระแบบว่า แบบปั๊มไม่ดี
อืม
ส่วนมากปั๊มไม่ดีก็จะเป็นอะไรปั๊มฉลับ
อืม
ปั๊มแบบกลับหัวบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่ FC ถามอ่ะคือเขาถามในลักษณะที่ว่า เขาไม่ค่อยเชื่อว่าการปั๊มพระเนี่ยหมื่นองค์เนี่ยแม่งจะปั๊มออกมาเหมือนกันหมด
อืม
อันนี้ผมเปรียบเทียบง่ายๆพี่โอ๊ตเหรียญ10ประเทศไทยเรา
อ่า
ปั๊มปุ๊บแม่งเหมือนกันหมดทุกเหรียญเลยถูกไหม
ใช่
นอกจากมือเราจับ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 แล้วมันถึงจะดำมันถึงจะลื่น
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันจะออกในลักษณะนั้นแต่ที่เขาถามมาเพราะเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอพระแท้ไม่ต้องสวยทุกองค์ คือจริงๆอ่ะพระแท้ก็ไม่ได้สวยทุกองค์หรอกครับแค่มัน <laughs> มีตัวตัด ที่เหมือนกันแล้วลักษณะพิมพ์ทรงมันเหมือนกันเพราะว่ามันมาจากบล็อกเดียวกันเหมือนเหรียญ10 บาทของเราบ้านเราแค่นั้นเลย
โอเค
3 2 1ถามเลย
คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จริงหรือไม่ ที่พระปลอมหลวงปู่ทิมมาจากเกาหลี
워지는 여자 그런 반전 있는 여자.
คำถามนี้น่าสนใจคำถามคนนี้ คนนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าคำตอบจะเป็นไง
โห
อันนี้ก็
เขาถามว่าไงนะพี่
เขาถามว่าคนนี้น่าแปลกมากเลยนะเขาถามว่าจริงหรือไม่ที่พระปลอมหลวงปู่ทิมมาจากเกาหลี
เออถ้าให้ตอบตรงๆมันไม่มี
ถ้ามาบอกถ้าบอกมาจากประเทศพม่ายังพอนี่อยู่ อันนี้มาจากเกาหลี
보다 야한 여자 그런 감
โอ้ยขำ
เอาโอเคลองดูว่าจะได้ไหม
ผมว่าไม่ใช่เรื่องจริงครับ ไปคำถามต่อไปเลย
โอเคอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ไม่ใช่ครับ
ต่อไป นะครับ
ครับผม
คอนเทนต์ละครเซียนที่เราถ่ายกันน่ะถ่ายเพื่ออะไรครับ
เราถ่ายเพื่อเป็นวิทยาทานให้ คนที่เอาพระมาปล่อยกับเราอะเตรียมตัวมาให้ดีแล้วเราก็ถ่ายเพื่อความบันเทิงครับเราไม่ได้แบบถ่ายแล้วแบบอุ้ยจะต้องเป็นอย่างนั้นในความเป็นจริงคือเราแค่เตรียมกันครับ
ใช่ ใช่ ก็เป็นตัวอย่าง
เรา
ให้ดูด้วยว่าพระที่เราถ่ายลงไปเนี่ยบางทีอาจจะเหมือนของท่านใช่ไหมก่อนที่ท่านจะเดินทางมาแล้วเสียเวลาส่งมาหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหม
เออ ที่อยู่ที่บ้าน ใช่ ใช่ใช่เราแค่ว่าให้เป็นภูมิแก่กับ FC ที่ดูพวกเราอะครับว่าการที่จะปล่อยพระกับเซียนที่อื่นหรือจะปล่อยกับเราก็แล้วแต่ถ้าคุณมีการเตรียมตัวหรือทำการบ้านมาดี
ถูกต้องถูกต้อง แล้วมีประโยชน์มากๆเลย
ใช่
มีประโยชน์มากๆเลย
มีประโยชน์มากๆกับ FC ที่ดูนะครับคือจะได้เตรียมตัวว่าเฮ้ยพระที่ฉันเอามาปล่อยอ่ะมันไม่รั่วไม่หลุดนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
คอมเมนต์ต่อไปนะครับพระหลวงพ่อทิมถ้าโค้ดแท้
ครับผม
พระแท้เลยไหม
ใช่ครับถ้าเป็นโค้ดแท้พระต้องแท้ครับเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญเก๊แต่โค้ดแท้ไม่มีครับในสายหลวงปู่
ไม่ใช่ถูกต้อง
ครับ
เหรียญลงยาลายธงชาติมีในสายหลวงปู่ทิมไหม
ถ้าเป็นสายหลวงปู่ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยคือ
โอเค
มันเป็นแบบงานเก๊สนามงานเก๊ตลาดนัดทั่วไปเพราะว่าเหมือนเอาไว้มาหลอกคนที่ไม่เป็น แค่นั้นเอง
ไปคอมเมนต์สุดท้ายนะครับถ้าให้แนะนำพระหลวงปู่ทิมเนี่ยที่ยังหาเช่าสะสมในช่วงนี้3รุ่น จะแนะนำรุ่นอะไร
ถ้าผมแนะนำนะครับ ชั่วโมงนี้ที่คิดว่ายังเก็บทันและยังเก็บได้ก็จะเป็นเจ้าตาก
พระเจ้าตาก
เจ้าตากที่เราถ่าย
ราคายังไม่แรงมากยังจับต้องได้อยู่
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงยังไม่สุดเพดานแล้วกัน อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นชุด8รอบอะครับจะเป็นห่วงเชื่อมก็ดีปกก็ดีเสมาก็ดีก็ยังมีสภาพที่ยังเช่าหาเก็บได้ครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำว่าแบบเฮ้ยถ้าทุกคนมีกำลังทรัพย์ในการเก็บ ก็จะเป็นพวก ชุดชินบัญชร ก็จะอยู่ที่ฟอร์มแล้วก็สภาพพระก็ ราคานะครับโดยทั่วไปก็ เรทราคาเล่นหาคือมันไม่ลงครับง่ายๆว่าคือจะเป็นช่วงยุคเศรษฐกิจไหนแล้วแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นหลวงปู่ทิมโดยตรงก็เหมือนเก็บที่ดินนะครับก็มีแต่โตกับโตอะครับ
วันนี้ก็นะครับเราจบคำถามยอดฮิตนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยต่างๆนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับท่านที่เพิ่งจะสะสมหรือว่านะเข้ามาศึกษาในพระหลวงปู่ทิมนะครับต้องขอบคุณนะครับเอกนะโมพุทธายะด้วยนะครับบารมีหลวงปู่ทิมที่ให้ความรู้กับเราวันนี้ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว Q&A ถามใหม่ก็เดี๋ยวให้พี่โอ๊ตมาเป็นพิธีกรแล้วกัน
ได้ครับผม
โอเคนะ
ยินดีครับขอบคุณครับ